แมวมีผลอะไรกับสมอง สั่งสมองคนได้ยังไงทำให้คนยอมเป็นทาสแมว แมวเป็นเพื่อนแท้ตอนที่คุณไม่มีใคร การสัมผัสขนอันนุ่มนวลนี้ทำให้ต่อมใต้สมองส่วนหลังหลั่งสารสื่อประสาทเรียกว่าออกซิโตซิน คนรู้สึกอบอุ่นมีความสุขถึงสายสัมพันธ์ รู้สึกปลอดภัย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นซึมเศร้า มีอารมณ์ลบเหงาหรือทุกข์ใจ หาความสุขง่ายๆได้จากการเลี้ยงสัตว์ที่มีขน โดยเฉพาะแมวที่ขี้อ้อน เป็นเหตุผลอธิบายได้จากสมองที่หลั่งสารสื่อประสาท เรียกว่าออกซิโตซินครับ สร้างมาจาก posterior pituitary gland คือต่อมใต้สมองส่วนหลัง หลักๆสร้างมาตอนที่แม่ให้นมลูก เป็นสารแห่งความสุขของสายสัมพันธ์จากแม่สู่ลูกครับ จะรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ความสุขจากความรัก เพราะฉะนั้นแมวจึงเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำให้คนติด กลายเป็นทาสแมวได้ง่ายจากความรู้สึกของสายสัมพันธ์ที่อบอุ่นและปลอดภัยที่ได้เป็นทาสแมว ทางการแพทย์แมวช่วยลดอาการของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้ครับ เพราะคนที่เป็นซึมเศร้ามักจะขาดความรักความอบอุ่น ซึ่งแมวให้ได้จากการลูบขนและใกล้ชิดกับแมวครับ สุดท้ายก็อย่าลืมพาแมวออกกำลังกายด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีสวัสดีครับ